สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะช่องภูผาชัย ชาแนล ชัยชัย ชาแนล วันนี้ก็ มาสั่งเหล็กนะครับเนาะ
อ้อยอ้อยจะเสียมาเดี๋ยว อ้อย มาได้ส่งมาในนี้
อืม
อ้อยสิบสองมิล สิบสองมิลจากเส้นมาเส้นเดียวพอมั้งเนาะ
เส้นนึงมันก็หกเมตรเด้มันเอาจากเส้น
อืมเอาเส้นเดียวนะกดไลน์
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ้อยสิบสองมิล
อ๋อมาเอาเหล็กครับเอาไปปั้น
แอดชัย
เอ่อองค์ปู่นะครับ ตั้งองค์ปู่รูปจำลองครับ ตั้งองค์ปู่รูปจำลองก็ใช้เหล็ก ก็ทีมช่างเขาก็มาถึงแล้ว ก็คือจะเริ่มปั้นวันนี้เลย
วันนี้เลยเหรอ
วันนี้เขาจะขึ้นโครงขึ้นโครงแล้วก็ถ้าโครงเสร็จพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเริ่มงานปั้นได้
อืม
นะครับก็เลยวันนี้ก็เขาบอกว่าเตรียมเหล็กไว้เขาเลยก็เลยวิ่งมาเอาเหล็กเอาปูน นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าขึ้นโครงเสร็จปุ๊บก็อาจจะปั้นไปเรื่อย
ครับผม
เนี่ยครับเลยต้องรีบวิ่งกันมาอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เรามาเอาอะไรบ้างครับพี่
อ่าเหล็กกับปูนครับ
มีสักแค่สองอย่างเลยบอก
ครับน่าจะสามอย่าง แต่หลักๆคือเหล็กกับปูน น่าจะประมาณนี้ครับ
เป็นเหล็กเป็นเหล็กแบบไหนครับ
อ่าเหล็กเส้นแล้วก็เหล็กสองหุนตีกรอบ ตัวเหล็กเหล็กเส้นเหล็กก็อ้อยนั้นเอาไว้ขึ้นโครง
ครับ
นะครับเหล็กเหล็กสองหุนก็จะเป็นปลอกรอบรอบองค์แล้วก็ปูนนะครับเอาไว้เป็นปั้น
แล้วแล้วเป็นปูนแบบไหนฮะที่เราใช้ปั้นเนี่ย
ปูนแดง
ปูนแดงอินทรีแดงน่ะเนาะ
ใช่
เอาอันที่เขาเอาไว้ใช้ล้อบ้านนั่นนะบอกอันเดียวกันไหม
อ่าใช่ได้เหมือนกัน
อืม
ปูนแดงอินทรีก็ได้เหมือนกันรอบบ้านได้เหมือนกัน
ลักษณะของรูปปั้นเราจะมีแบบใหญ่แค่ไหนพี่
ใช่เด็กๆเรากลับไป
ก็
เอา
ว่าจะไปส่งพร้อมกับทราย เพราะว่าเขาก็เริ่มงานพรุ่งนี้แหละเราก็ไม่ได้รีบ
แต่เขาจะใช้เหล็กวันนี้ หรือเปล่า
มันจะมาเห็ดอยู่บ่มัน
เห็นก็ว่าเห็นว่าเขาจะทำเลยนะ
เขา
ผมบอก
อืม
ก็เอาเหล็กเอาเกาเหล็กมาพร้อม
อ่า
กับปูน
เหล็กกับปูนไปก่อน
ทรายจังไหนเป็นไปส่ง
อ่างั้นก็ได้
แล้วแล้วแล้วช่างเราเดินทางมาจากไหนครับ
เออมาจาก
สารคาม
สารคาม
สารคามตอนแรกว่าจะมาบอกว่ามาจากบ้านนะเกรงใจครับมาจากสารคาม
อืม
ครับ
ครับสารคามเนี่ยน้ำไม่ต้อง
ครับสารคามน้ำไม่ต้อง
เคยเคยได้ยินไหมคำนี้สารคามน้ำไม่ต้องเพราะอะไรครับไอ้ชัยสารคาม
เคยครับ เพราะอยู่ที่นี่น้ำก็เยอะครับ
น้ำไม่ต้อง
ครับของเรามีเยอะ
คือน้ำมันท่วมบ่อยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ของเราน้ำเยอะฮะเป็นบ่อเลยครับเป็นสระ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ
เดี๋ยวก็รอดูก่อนเนาะ
ผม โอเคครับเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะทุกคน ตอนนี้เสียเสียนุก็กำลังจัดการอยู่นะ
เดี๋ยวรอบานุ บานุสั่งของอยู่นะครับ ตอนนี้ยืนให้กำลังใจเสียนุครับ
เสียขาด เสียขาด
แล้ว
เอา
โทรศัพท์เสียเหนียวบ้าน
สต็อปก็ได้ครับ
เสียขาด
เหนียวด้วยครับ
ผู้ใด ผู้ใด
ให้กำลังใจ
อ๋อลุงพันธุ์มาหัน
ลุงพันธุ์
ลุงพัน
ลุงพันธุ์กับลุงชัยนี่แหละครับ
โอ้
ครับ เออ
เอา
อันนี้เป็นผอตทปพตท
เอาเล็ก เอาเล็ก
นะเนี่ย
เอ่อยังไม่จบอยู่เลยฮะ
พนักงานขายตั๊กแตน
ตั๊กแตนทอดครับ
พี่ชัยปูนเอากลับเลยมั้ย
เอากลับเลยก็ได้
เอากลับเลยก็ได้
ร้านนี้ก็ตั้งอยู่อ่าอำเภอวานอนนะฮะเป็นเนี่ยแหละก็อยู่แถวแถววังเยี่ยมเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะทุกคน อยู่ใกล้ๆเลยนะฮะก็ระยะห่างจาก จำปาดงมาตรงนี้ก็ประมาณสักสิบโลได้นะร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่นะทุกคนนะเพราะว่าอยู่อ่าแถวค่อนข้างเรียกว่าบ้านนอกนั่นแหละนะทุกคน มันก็ไม่บ้านนอกนะมันก็เป็นตำบลนะฮะตำบลอยู่นี่ ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะร้านนี้ ร้านนี้ลุงกับป้ามาสั่งบ่อยไหมครับพี่
นี่เข็มขัดที่จะใช้ขึ้นงานไอ้นั่นน่ะต้องเป็นแบบนี้เข็มขัดก่อสร้าง
โอ
เข็มขัดพ้วกใส่ค้อนใส่ถุงตะปูพวกงานก่อสร้างมันเหน็บได้เลย
ครับร้านนี้ก็เป็นร้านประจำลุงกับป้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้อยู่แยกหนองแวงนะครับเหรียญทองโฮมพลัสนะครับ
แยกหนองแวง
อุปกรณ์ก่อสร้างครบหมดเลยครับ
ครบเลยนะถือว่าใหญ่ร้านใหญ่ระดับหนึ่งนะ
ใช่ถือว่าร้านใหญ่สากกระเบือยันเรือรบมีหมดนะฮะ
แต่ไม่มีเรือนะครับผมยังมองไม่เห็นเรือเลยนะ
อ๋อเรือเรือเรือมีครับแต่ว่าเขาจอดไว้อยู่ใต้ดินอยู่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมา
อ๋อยังไม่ขึ้นมานะอันนั้นเรืออะไรฮะ
ครับรอน้ำ ท่าไหนฮะ
อันนั้นเรืออะไรเรือดำดินหรือเปล่าฮะ
จะบอกว่าเรือดำน้ำก็เก่ง
<laughs> เรือดำดินนะเออ
เรือดำดินเรือดำของเยอะมากครับซีนะ
นะครบเลยนะทุกคน
นะครับคือถ้ามาในจุดนี้มันมันไม่ต้องไปเอาอะไรละมันมีครบหมด
ที่เดียวจบ
ใช่ครบหมดนะฮะหมด
ครบหมดฮะ
ฟังตื่นท้ายว่าหมดครบหมด นะฮะ
โอเคครับ
ครับโอจะเอาอะไรก็ เอาได้เลยนะโอนะ
ยังนะครับยังไม่เอาอะไรนะ
เอาได้ไปจ่าศึกด้วยนะฮะ
ผมไม่มีอะไรมาเลยฮะตอนนี้
โอ้ เกิดมีอะไรบ้างเนาะ
ผมมาแต่ตัวนะตอนนี้เนี่ย
มาแต่ตัว
ผมว่าจะเอานี่ไปขัดผิวอยู่ฮะตอนนี้
อ๋อจะเอานี่ไปขัดผิวเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
กระดาษโซยครับอันนี้
ของโอรุ่นนี้ไม่ได้นะเบอร์พันเบอร์พันเบอร์แปดร้อยไม่ได้ของโอต้องเป็นรุ่นนี้ครับ
ต้องรุ่นนี้ฮะ นี่ต้องรุ่นนี้ ใช่ครับ
ครับ
เพราะผิวมันหนามากนะ
ใช่ครับหนาหรือด้านครับ
ทั้งหนาทั้งด้านครับตอนนี้
โอ้ถ้าหนาต้องเอาเลยต้องเอารุ่นนี้นะฮะ
ครับผม
พี่น้องเอ้ย
ของแกใช้รุ่นไหน
โอ้ของผมไม่ต้องใช้ครับเพราะว่าคนหล่อหล่อหล่อในอยู่แล้วครับหล่อในไม่ต้องขัดครับ
อ๋อ รอหลบในแก้ว
ครับ ถ้าเจสามมันจะออกมาเองครับ
ครับผม
ครับยังไม่ครบอีกเลยครับ
แผ่นละหนึ่งบาทนะไม่แพงนี่ไง
ฮะ
หนึ่งบาทต่อหนึ่งซม
หนึ่งเซนหนึ่งเซนเซนละหนึ่งบาทครับ
อันนั้นก็หนึ่งเซนนั่นแหละซมน่ะ
เซนก็แค่นี้ฮะเซนละหนึ่งบาท
ก็หนึ่งบาทต่อหนึ่งชั่วโมงนะโอ้ไม่แพงนะ
โอ้บาทละชั่วโมง
ใช่ เพราะว่าว่าปกติมันก็ประมาณพันหนึ่งอะไรเงี้ยต่อหนึ่งชั่วโมง
เออเฮ้ย อย่างนั้นเอาตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นไงครับ
ก็ยี่สิบสี่บาทครับผม
ครับโอ้เดี๋ยวติดต่อให้หน่อยนะฮะ
แจ๋วเลยนะฮะ
เดี๋ยวติดต่อให้หน่อยนะ
อันนี้ก็เรือนะเนี่ยเรือเรือนะ
โอ้เรือที่บอกว่าเรือบอกว่าไม่มีเรือไง
ใช่
เนี่ยเห็นคนเอาเอาขึ้นไปเล่นอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยนะนี่
อ่า
รุ่นนี้นะสีเขียวนะผมจับตัวมันไม่ได้อยู่มันเอาไปลอยน้ำเล่นในสระ
ใช่ครับ ผมก็ว่าอยู่ใครก็ไม่รู้นะ
ผมกำลังจานผมให้ไว้
เออเอาไปเล่นเสยงงมาก
งานทำงานไม่ทำมันยังเอา
เฮ้ย
เรือไปเล่น
โอ้ ผมก็ว่างั้นแหละครับ
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอ
ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะ
อย่าให้เจอนะ
คนใส่หมวกเขียวๆนั่นแหละ
ว่าเป็นสีเหลืองสีเทานะ
ผมว่าสีเขียวมากกว่านะตอนนี้
กำลังตามมันกำลังตามตัวอยู่ตอนนี้
น่าจะตามไม่เจอแล้วฮะเพราะว่าหล่อหลบใน
อ๋อหล่อหลบใน
ครับผม
อืม
<laughs>
โย
นะฮะ เราก็จะพากไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
รอนะครับว่าจะ
จนกว่าจะถึงแปดนาทีนะฮะ
นะครับ
อ่ะเอาพูดพูดหน่อยครับผม
เสร็จแล้วใช่ไหมครับนะครับก็ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ
ยังครับหมายถึงพูดพูดอีกอีกนิดนึงครับ
โอ้อีกนิดนึงเหรอครับ
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
ก็วันก็อีกประมาณไม่เกินห้าหกวันก็จะได้เห็นรูปองค์ปู่จำลองขึ้น
อ๋อน่าจะขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่
วันนี้ก็คงจะขึ้นโครงก่อน
หกวันนี้คงเสร็จวันนี้ขึ้นโครงนะ
อ่า
พรุ่งนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับงานปั้นละนะครับ
เพราะว่าเท่าที่เราไปเช่าเต็นท์มาก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็โดยประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ ก็ช่างบอกว่าประมาณห้าวันก็น่าจะเสร็จ
อ่า
ครับห้าวันก็น่าจะก็ถือว่าโอเค
เนี่ย ครับ
ก็ถือว่า คือมันองค์ไม่ใหญ่นะองค์ไม่ใหญ่ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ นะครับอ๋ออยู่นี่เขาก็มีแบบปูนเอาตรงนี้เลยไม่ได้เหรอเช่าตรงใกล้ๆนี่แหละ เนี่ยเขาทำปูนเนี่ยเขามีแบบปูนนะ
อันไหนครับแบบปูน
นั่นไงแบบปูนที่เขาเทแบบพลาสติกอ่ะ
อ๋อ
อืม เราดูตรงนี้ เขามีแบบปูนก็ดีนะเช่าแบบปูนได้ เดี๋ยวเราก็ติดต่อหาอีกทีนะครับว่าใช่เช่าแบบปูนจะได้ง่ายๆเสียนุกำลังเคลียร์บิลอยู่นะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราให้เสียนุเคลียร์บิลก่อน
เซ็น
นะครับ นี่ทำไมมันนานปิดปากกันดีจัง
ราคามันประมาณเท่าไหร่ครับที่เรามาซื้อตรงนี้
อ่า ไม่น่าจะเกินเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยนะฮะ
อยู่ประมาณนี้นะของเราชุดนี้นะ
โอเคครับ
ครับชุดนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ
ก็จะมีเหล็กนะเหล็กแล้วก็ปูน
ประมาณห้าร้อย
ปูนสามกระสอบนะ
ไม่น่าจะเกินนี่นะ
อินอันไหนบอกอินทรีแดงครับ
อ่าอินทรีแดงเป็นตัวโปะ นะครับต้องใช้เสือพัดเสือพัดมันจะมีความเหนียวนุ่มกว่าขึ้นขั้นขึ้นขั้นต้น
อ๋อ
ขั้นต้นใช้เสือพัดจริงๆเสือพัดเลยก็ได้ ถ้าเสือพัดเนี่ยมันจะนิ่มแล้วก็จะทำงานจะง่าย นะครับแต่ถ้าปูนแดงปูนอินทรีแดงก็ถามว่าขึ้นได้ไม่ได้แต่ตัวนั้นจะแข็งกว่า
ครับผม
ครับแต่ถ้าเราชาปูนก็จะมีผล เสือพัดมันจะละเอียดแล้วก็ ก็บอกว่ามันมันเหนียว นะฮะเสือพัด แต่ราคาก็แพงกว่ากันไม่เยอะครับแพงกันไม่เยอะ
ลักษณะปูนมันก็แตกต่างกัน นะ
ครับเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แพงนะถ้าถ้าเรามีเงินเขาก็ขายครับ
อ๋อใช่ครับ
ถ้ามีเงินก็ขาย
แต่ถ้าเราไม่มีเงินล่ะครับ
อ๋อไม่มีเงินก็ไปไกลๆครับอย่ามา
เราแปะโป้งไว้ได้ไหม
แต่พวกเขาก็ไม่รับครับจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงครับ
โอ้อย่างนั้นได้เองนะฮะ
เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องแบบนี้ครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าโดนมาโดนกันมาเยอะฮะโดยเฉพาะคนที่ใส่หมวกสีเทาไปเข้าร้านใครอย่าให้เข้านะฮะ
โอเคครับ แล้ว
เซ็นทุกร้าน
นั่นดิ ผมผมผมเซ็นไม่ได้ผมไม่มีอะไรให้ไปให้เซ็น
ขนาดไปเมื่อคืนไปรีสอร์ทได้ยินว่าไปรีสอร์ทก็ยังโดด
เครดิตเครดิตอะไรไม่มี
ได้ยินว่าไปรีสอร์ทแล้วโดดออกเมื่อคืน
ไม่มีไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ท้องฟ้าสวยมากครับทุกคน
เห็นว่าไปรีสอร์ทแล้วโดดออกเฉยเลยนะฮะ
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่เคลียร์บิลค่ารีสอร์ท
<laughs> ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
โอเค
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> เป็นลงรีสอร์ทรีสอร์ทเจ้าก็ไปกับค่อยนั่นแหละ
โอ้ยคอยไม่ได้ไป